วันนี้เบื้องต้นให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการเวลาเรามาดูที่ดินนะฮะดูที่ดินนอกจากสวยวิวดีบรรยากาศดีทัศนียภาพดีทำเลดี traffic อะไรต่างๆดีแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อที่ดินนะครับต้องรู้อะไรบ้างที่จากประสบการณ์ลูกค้าก็จะไม่ค่อยเขาเรียกจะมองข้ามไปนะครับอันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ หนึ่งเลยดูเอกสารสิทธิ์ก่อนนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงโฉนดครุฑแดงกันนะครับนสสี่จดูด้านหน้าแล้วก็พลิกไปดูด้านหลังก็จะมีเลขต่างๆดูให้ละเอียดนะครับเราสามารถเช็คใน Land Map ได้ตรงกันไหมเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องไหมนะครับออกมาพศเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับดูด้านหน้านะเพราะเผื่อบางท่านจะแบ่งนะครับมันก็จะมีกฎกติกาอีกนะครับต้องดูด้านหน้าด้วยด้านล่างว่าโฉนดออกใบเนี้ยออกมาเมื่อไหร่แล้วก็พลิกไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังชื่อสุดท้ายก็จะมีระบุจำนวนอาณาเขตก่อนด้านหลังเนี่ยคือสำคัญนะฮะจะระบุอาณาเขตณปัจจุบันบางทีใบหน้าเป็นแปลงโครงเช่นมีอยู่4ไร่นะครับแต่ว่าที่ดินที่เราซื้อจริงเนี่ยเราต้องมาดูด้านหลังช่องสุดท้ายที่เป็นช่องตัวเลขจะระบุไว้เลย1ไร่50ตารางวาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูชื่อผู้ครอบครองสิทธิ์ล่าสุดว่าตรงกับคนที่เราทำสัญญาเขาหรือเปล่าหรือตรงกับคนที่เราซื้อเขาหรือเปล่านะครับต้องดูด้านหลังด้วยก็ค่อนข้างสำคัญอยากให้ชัวร์อีกเช็คใน Land Map อีกทีแล้วเช็คที่กรมที่ดินก็ได้นะครับเพราะว่าโฉนดเนี่ยรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะออกจากนิคมออกจากกรมที่ดินอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าดูจาก Land Map แล้วตรงก็ถือว่าโอเคตามนั้นถือว่าปลอดภัยต่อมาพอมาถึงแปลงที่ดินนะครับก็ต้องดูหมุดตีเลขตรงไหมแล้วก็หมุดมีครบไหมสี่หมุดตรงตามนั้นไหมเพื่อความ make sure ที่สุดนะครับบางคนเขาอาจจะสอบเขตก็ได้ถ้าซีเรียสมากๆนะถ้าหมุดไม่ครบบางคนลูกค้าบางท่านก็ขอทำเรื่องสอบเขตรังวัดใหม่เพื่อต้องการลงหมุดให้ชัวร์ให้ชัดเจนจากประสบการณ์ผมก็มีนะบางทีเนี่ยเราทำที่ดินจัดสรรแปลงข้างเคียงเขามีการปลูกบ้านอะไรเกตดินอะไรต่างๆหมุดเคลื่อนบางทีก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูแนวหมุดอะไรต่างๆด้วยต่อมาดูเรื่องของถนนไฟฟ้านะครับโครงการเนี่ยนะครับระบบไฟมันก็จะต้อง support กับจำนวน unit ด้วยเช่นมีบ้าน6หลังเดิน single phase อะไรต่างๆนะครับจำนวนแอมป์เท่านี้โอเคพอก็ตามนั้นแต่ถ้า12หลัง15หลัง20หลังไปเดิน single phase จำนวน วัตต์ไฟตู้แอมป์อ่ะมันไม่พอพอมาปลูกบ้านใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยมันก็ต้องมันทำไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปติดต่อการไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาอีกหลายอย่างถ้าสำหรับผมนะแนะนำดูเรื่องของมาตรฐานของโครงการนะครับในการ recruit เพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดเรามาซื้อเรามาอยู่ เราอยู่ทุกที่เราต้องการความสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรทัดฐานหรือว่าผู้คนในโครงการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ควรต้อง make sense สมเหตุสมผลกับทัศนคติ ที่ใกล้เคียงกันกับเราก็คือบรรทัดฐานต่างๆนานาประมาณนั้นครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีสาธารณูปโภคอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำนะครับก็ต้องไปดูด้วยเจาะตรงไหนอะไรยังไงมีให้เรียบร้อยไหมนะครับบางโครงการเนี่ยไม่มีน้ำให้ไปเจาะเองก็มีคือแบ่งแปลงไว้ลูกค้าก็ซื้อเสร็จอาจจะแถมเจาะบาดาลให้หรือให้ลูกค้าไปเจาะเองซึ่งพอซื้อมาแล้วเนี่ย เราไม่รู้ตาน้ำมันอยู่ตรงไหน ที่ดินเนี่ย150 ตารางวา ลูกค้ามาเจาะเองลูกค้าไม่รู้นะ ว่าตาน้ำอยู่ตรงไหน เอาเครื่องตรวจตาน้ำมาตรวจ ปรากฏว่าไม่มีตาน้ำคราวนี้ไม่รู้จะใช้น้ำยังไง อย่างนี้ก็มี แต่ถ้าบางโครงการเราอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้อบตเราสามารถใช้ประปาหมู่บ้านได้ ก็ลองไปดูว่าโครงการเขามีการต่อลายท่อสำหรับประปาหมู่บ้าน support เข้าแต่ละหัวแปลงให้เรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีแนะนำให้ควรมีให้เสร็จไปเลย เพราะว่าการที่เราเป็นลูกค้าเนี่ยลูกบ้านเราจะมาติดต่ออบตมันยุ่งยากครับผมนะครับบางทีต้องกรีดถนนแยกพื้นร้อยท่อข้ามฝั่งถนนมามันมีหลายหลายรูปแบบพยายามดูให้ครบนะครับ ไฟฟ้า ตัวเฟสตัวหม้อตัวอะไร support กับจำนวน unit ไหมลายน้ำการทำท่อมาเป็นระบบน้ำแบบไหนบาดาลประปา เดินมาเรียบร้อยหรือยังเปิดใช้ได้เลยนะ หลักๆก็ดูประมาณนี้นะครับที่ควรดูแล้วก็อย่างที่บอกตอนแรกเอกสารสิทธิ์ความถูกต้องแนวหมุดอะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยววันหน้าจะอธิบายเรื่องของวิว เรื่องของทัศนียภาพ จริง ๆ แล้วถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญเหมือนคนดูพระครับ คนดูทุกวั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 นอะปีหนึ่งดูทุกวันอะนะครับกับนานๆดูทีเนี่ยเหลี่ยมในการมองมันมองไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถแชร์เป็นความรู้ได้ว่า สมมุติเราจะซื้อที่ดิน นอกเหนือจากสาธารณูปโภคหรือเอกสารสิทธิความถูกต้องแล้ววิว ทัศนียภาพเลไหนอะไรยังไงที่เป็นจุดขายที่จะทำให้ราคาที่ดินเรามีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในวันข้างหน้า หรือเขาเรียกอยู่แล้วแบบเฮ้ยมันโอเคมันสบายอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหน้ามาแชร์กันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ